Yeah, it's why I'm gang gang gang. ไป ฉันจะน่าส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรอลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจจะใช้น้ำตาตัวเองให้เป็นตัวแทนน้ำมือทุกอักษรแทนความรู้สึกจดหมายฉบับสุดท้ายจะบอกไอ้ควายมันไปในเงาที่อื่น ขอโทษที่ฉันคิดถึงเรื่องของเราตลอดไม่ว่าจะนอนหรือว่าจะตื่นเมื่อที่ฉันจับปากกามันสั่นตลอดเวลามองไปที่นาฬิกาและปีนี้ใกล้จะเช้าไม่ทันจะเอ่ยว่าจาน้ำตาก็ไหลซะแล้วใจก็พังซะแล้วเธอคงจะหลับไปแล้วฉันจำได้เพียงแค่เมาอีกแล้วเคยบอกเธอไว้และยังไม่มีสักวันเลยที่ลืมตอนนี้คงถึงเวลาที่ฉันต้องคืนรักที่ยืม มันอาจจะมีน้ำตาที่เลิกจดหมายไปนิดนึง ลงท้ายด้านล่างจดหมายด้วยคำว่ารักและคิดถึงฉันจะน่าส่งจดหมายส่งไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าจะไม่มีวันจะรอลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองในเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ yeah ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ
สร้างแพ้ได้บนป่าสร้างตอนมันติดลงในน้ำมือไว้ที่จานหน้าซองส่งไปถึงเราที่ผ่านหน้าโมอย่าเพิ่งไล่กันมึงไปอย่านั่งลอยแต่เดินลงมาไปจะมองที่พ่อให้ตายจนตาพวกก็จะขอโทษกับสิ่งที่เธอทนมาแต่ว่าสัญญาว่าฉันเล่าลงบายลงราก่อนที่จะอาเดี๋ยวว่าอยากให้เธอมองให้เธอลองคิดให้เธอตาให้ได้ฟังวันที่น้ำตาของเธอในของเธอน้องเราจะเป็นกำลังใจในวันที่ตัวเธอยอมพอเราดูทุกอย่างแต่มันมาพูดให้เธอสู้ในทุกอย่างมายอมใจอยู่ทุกวันผมก็คิดถึงเธอและก็อยากจะจุบปากและนายไม่เป็นแฟนก็มองตัวจะตามสีทีดันตัวเองคือต้องไปการทีวีคิดแต่ใครจะคิดแต่แค่มีวันดีๆเหมือนบ้าง ชีวิตช่วงนี้ไม่เจ็บมากอยากจะกินก็ได้ก็เป็นตัวจึงยากตอนนี้เวลาไม่ติดมากแต่ใจคนนี้เขา
สำคัญนะสากนะไปถึงคนรักเก่าและนี่คงเป็นฉบับสุดท้ายที่เขียนถึงความรักเราเขียนตัวบรรจงให้เต็มบรรทัดว่าทำไมไม่วันจะรักลงบนกระดาษที่เปียกน้ำตาว่าฉันผิดเองนะเรื่องวันนั้นฉันให้จดหมายฉบับนี้เป็นตัวแทน เพราะฉันคงดีไม่พอจะเป็น your man และหลังจากนี้จะไม่จำเป็นต้องแค่ ว่าฉันจะเป็นจะตายและไม่ว่าฉันจะเป็นยังไงไม่ต้องสนใจนะเธอ